มา
นี่เราเอาปืน The Red Baron มาใช้เลย
<laughs> มือเมื่อกี้ไปหาข้อมูลของปืนนั้นมาเหรอ
อ๋อเปล่ามันมันชื่อว่า The Red Baron นะ
อ๋อ The Red Baron The Red Baron เป็นนักบินไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่คงเป็นปืนเขาแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไหน stealth นิดนึงนะตรงนี้เราคิดว่ามีคน
เดี๋ยวก็รู้ แค่กูยิงสปอตไป ไม่มี
เอ้ย ระเบิดเกมนี้เยอะแต่ว่า ไม่ได้เกินความคาดหมาย
ภาคนี้มันสแปมระเบิดเยอะมาก
อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ติดดินกับภาคสองศูนย์สองก็ได้
<laughs>
เฮ้ย โอเค เมื่อกี้เรา เอ เอฟ เค อยู่ไหม
อ๋อ
เราตายเราตายเป็นคูณสองของ
อ่ามุมมุมมุมระวังระวัง <laughs> เราออกจากมุมนี้ไม่ได้ ขอส่องกัน
เฮ้ย เจ้านายเจ้านายเราออกได้
เฮ้ย มันไม่อยู่ มันไม่อยู่ ไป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 โอ้ยในซอกตึกมุมมุมซอกตึกนี้นัว บอกเลย มีชัวร์ถ้าออกไปอ่ะ ฟลุป ไม่มีเพราะรถถังเราเคลียร์แล้ว โอ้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 ลองโผล่หัวไปดิ เฮ้ย ควันมาแล้ว
จะมีอะไรเยอะ
อ๋อ นี่ไงระเบิดไปแล้ว หรือเปล่า สปอตก่อน เช็ค
โอ้ย
<laughs>
โอ้ระเบิด ไปไปไปปังระเบิดเอาไอ้โดนด้วย โอ้ชิต
อืม
โอ้ยมีตัวใต้สะพานตัวหนึ่งอะ
มาเกิดที่กูได้นะ ตรงนี้กูรับมือไหวอยู่ ยิงสปอตไปแล้ว โล่ง มันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วว่ะ รถถังเราวิ่งนำไปแล้ว
ไปแล้วรถถังดันรถถังมาดันละ
รถดัน เอ้ย ข้างบน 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 ไปฟ้าไปกับรถถัง ไปกับรถถัง
ดูเราดิ
โอ้โห อยู่บนรถถังไอ้เหี้ย
หลบป้ายหลบป้ายป้ายน็อกแล้วเรื่องเออนะ
มาเกิดที่กูเร็ว ถ้าตอนนี้ยังเกิดได้
เดี๋ยวกำลังไป
ไปกับรถถัง
ดูเราดิ
โอ้โห อยู่บนรถถังไอ้เหี้ย
หลบป้ายหลบป้ายป้ายน็อกแล้วเรื่อง เออเราคิดว่ามีคน
ระวังมันอาจจะมี sniper เล็งมาข้างในนะ
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าข้างหน้าแต่ว่าศัตรูมันจี้ตึกเราอยู่นะ
ตรงนี้ไม่เซฟนะไปก่อน อุ้ยระเบิด
โหรถรถรถลบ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  เพราะถ้าไม่หลบจะเป็นอย่างนั้นยังไงล่ะ มีพอรถถังเราเคลียร์แล้ว โอ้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 
ตัวอยู่ไหนตัวอยู่ไหนตัว เฮ้ยทหารม้าทหารม้า
เออเล่นเลย
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราเกิดเราเกิด มาเกิดทหารม้าไปเรียบร้อย
ทัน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 น้ำมนต์ไปน้ำมนต์ฝูงทหารมาไป ลุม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 
อ้าวมา มามาสามลุมหนึ่งสามลุมหนึ่ง
ไปดิ มึงเอาดิ
เราไม่เอาหอกมา ดีโอ้ my god เราตาย
เอ้ยสวย
ไอ้ sniper มันสอยมันสอยคนบนม้าได้ยังไงวะ
น้ำมนต์ น้ำมนต์กูกูยิงกูแก้แค้นให้มึงละ
สวย
หมดควันระเบิด
ระเบิด
หมอบไว้หมอบ
จะนายหมอบแล้วก็อธิษฐานไว้ว่าเราจะไม่โดนเอ่อระเบิด anti-tank ปาเข้ามาใส่
ยิง spot ยิง spot คุม spot คุมเราอยู่เรามองแผนที่ได้ เฮ้ยไอ้ กู jump scare คนคนหนึงได้เกือบตาย Medic ขอยาหน่อย
กระสุนหมด
Medic
เราไม่ได้เอายามา
เชียบ Medic ที่อะไรไม่เอายามา
เอาแต่ชุบไปอย่างเดียวเว้ยการค้า elite ตู โอ้
กูกลับมากับม้าอีกแล้วไปเลย ไอไอจอน นี่มันชื่อจอน
มาชื่อจอนเหรอ
ตั้งชื่อ ไม่กูตั้งชื่อให้มันแล้วว่าจอน ม้ากำลังเล่นรอบนอกอยู่นะตอนเนี้ย ม้าอยู่เต็มเลยรอบนอกอ่ะ
เฮ้ยเจนายสอยมัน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 คนนั้นคนนั้นคนนั้น คนนั้นคนนั้น
กูมาถึงหลังบ้านมาแล้วกูมาถึง E แล้วนะอุ่นถึงหลังบ้านมาเลย อือ อืม อืมไอ้เหี้ยทำไมมันไม่โดนโอ้ย
We have taken objective Duff.
อุ้ยเชี่ยม้าแม่งวิ่งชนกูไอ้สัตว์เอ้ยไม่ใช่ม้าศัตรูนะม้าฝั่งเราเลยแม่งวิ่งชนกูไอ้เหี้ย อืม
อืมกลางอากาศกลางอากาศ
อืมโดนอีกตัวหนึ่งเอ้ยอืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไรเฟิลเกมนี้นี่มันเล่นง่ายจริง <laughs> ภาคหนึ่งอะนะ
แอสซอลดีไหม
ไม่รู้แล้วแต่อุ้ยอุ้ยอื้อหือน้ำมูลหลัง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 ไอ้น้ำมูลหลังเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเบเน็ตชาร์จ
<laughs>
เรารอดด้วยว่ะอุ้ย
อุ้ยอุ้ยหมาใกล้พังแล้วหมาใกล้พังแล้วอุ้ยอืม
มีใน Battlefield หนึ่งมันดูเป็นอาวุธหลักเลยนะไม่ใช่แค่อาวุธที่แบบเอาไว้เอาไว้หยอกล้ออ่ะมันคืออาวุธหลักเลย
โอ้น้ำมูลน้ำมูลมียาไหม
อะไรเหรอไม่ได้เอายามา
โอ้ยเชี่ยกูแทบจะตายอยู่แล้ว Medic เป็นที่พึ่งเดียวเลยนะเว้ยในการแบบจะหาพวกยาพวกเลือดอะในเกมเนี้ยแล้วแบบถ้า Medic ไม่เอายามานี่แบบมันจะเป็นที่แบบแบบโอ้แย่มาก
อันนี้เราเล่นเป็นหมอแบบหมอเต็มตัวละ
อ่าปึ๊บ
อย่าเพิ่งตายอ๋อเราชุบแล้วเหรอ
อืมสวย
โอ้โหเพื่อนเราหายเลยไอ้หนึ่งชุบได้นี่หว่าตื่น